วัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ พบกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ วันนี้นะคะพามา จัดโปรนะคะหญ้าหวานอิสราเอลนะคะของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ เป็นท่อนพันธุ์อายุ สามถึงสี่ เดือนนะคะ ท่อนพันธุ์กับกำลังอวบๆนะคะ ก็จะมีรากด้วยนะคะ นี่ ให้เบิ่งท่อนพันธุ์ไกลๆนะคะ อวบๆแล้วก็มีรากนะคะ ถามว่าส้มได้จักตาเอ้ย ตอนนี้ก็บนาสิสิบตานะคะ สิบตาขึ้นนะคะ ตอนนี้สิบตาขึ้นเพราะว่าคอนี่สิที่มากนะคะ ข้อถี่แล้วก็มีรากนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ เหมาะสำหรับทำเป็นท่อนพันธุ์นะคะ ได้ท่อนพันธุ์ไปกระปลูกได้เลยนะคะ เพราะว่ามีรากแล้วนะคะไม่ต้องไปบ่มให้ยากนะคะ ปกตินะคะ เราจำหน่ายอยู่ที่หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์นะคะ สั่ง หนึ่งพัน ท่อนก็ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะสำหรับล็อตนี้นะคะ ส้มจะจำหน่ายอยู่ที่ อ่า หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าสั่ง หนึ่งพัน ท่อนนะคะ จะไม่มีค่าส่งนะคะ หนึ่งพัน ท่อน หนึ่งพัน บาทนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครอยากได้ท่อนพันธุ์นะคะสำหรับปลูกเลี้ยงสัตว์นะคะ ท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ท่อนพันธุ์ หญ้าสำหรับปลูกเลี้ยงสัตว์โปรตีนสูงนะคะ กะ inbox เข้ามาได้นะคะ ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง นะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ หรือลูกค้าสะดวกโอนก็โอนนะคะ inbox มาได้ทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรนะคะ โอเค สมแพ็คของก่อนนะคะ เดี๋ยวสิบ่ทันนะคะ ใครอยากได้ก็โทรเข้ามาเด้อนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย